สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ ผู้ที่นิยมนะครับสะสมนะครับนักสะสมชื่นชอบในพระเครื่องนะครับ พระบูชาไทยนะครับ วันนี้ช่องวินวินพระเครื่องนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วใน อี พี ที่สามนะครับ วันนี้เช่นเคยครับนำวัตถุมงคลนะครับ พระเครื่องนะครับ เครื่องรางของขลังนำมานำเสนอให้พี่ๆนะครับ ที่ชื่นชอบนะครับ ได้เลือกชมนะครับ ที่ถูกใจนะครับ ดูแล้วถูกใจนะครับ อยากแบ่งปันนะครับ ก็ ทักไลน์เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง มีบริการเก็บเงินปลายทางสำหรับพี่ๆลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะ รับของแล้วค่อยโอนจ่ายได้เลยนะครับ วันนี้ อี พี ที่สามนะครับ มาพบกันนะครับ ก็นำพระเครื่องนะครับ เอ่อ จำนวนวันนี้ได้มา สิบสอง องค์นะครับ พร้อมกับ เอ่อ มีดหมอหลวงพ่อเดิมอีกหนึ่งเล่มนะครับ วันนี้ก็นำมาให้พบให้พี่ๆนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องได้รับชมแบ่งปันกันนะครับ ในราคาหลักร้อย ราคาถูกๆนะครับ หลักร้อยต้นๆนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็เอ่อฝากพี่ๆนะครับ กดติดตามช่องวินวินพระเครื่องด้วยนะครับ ใน อี พี นี้นะครับ เราไปที่รายการที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับเนาะ รายการที่หนึ่งจะเป็นพระเนื้อดินนะครับ อันนี้จะเป็นพระทางเหนือนะครับ แต่ผมไม่ไม่ทราบกรุนะครับ อันนี้ได้เหมาบ้านๆมาเลยพี่ๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่องให้พี่ๆรับชม ดูเนื้อกันก่อนนะครับ มีเม็ดดินเม็ดแร่นะครับ ออกดำออกแดงแบบนี้นะครับ นี่นะ เนี่ยครับ ไม่ทราบเลยนะ เป็นลักษณะเป็นซุ้มแบบนี้ครับ ใหญ่ๆนะครับ องค์นี้จะเป็นพระเนื้อดิน นะครับ แต่เป็นกรุ เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นทางเหนือนะ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับ ทางกรุทางจังหวัดอะไรนี่ ตรงนี้มีเม็ดดินเม็ดแร่ชัดมากครับ ตรงนี้นะครับ สี่ห้า เม็ดตรงนี้เป็นเกราะ นี่ครับ สีดำๆนะครับ นี่ตรงนี้จะออกเป็นเม็ดแดงนะครับ เม็ดแดง เม็ดแดง ตรงนี้เป็นเม็ดดินเม็ดแร่นะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ นี่นะ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระกุเนื้อดิน นะครับ ไม่ทราบกรุนะ แต่เป็นเนี่ยครับ เป็นนั่งสมาธิแบบนี้นะครับ เนี่ยปล่อยมือข้างหนึ่ง นะครับ องค์นี้รายการที่หนึ่ง พี่ๆท่านใดสุขใจนะครับ สนใจนะครับ น้องขอในราคาที่ สามร้อย บาทครับ พี่ๆท่านใดสนใจแคปรูปนะครับ ส่งมาที่เบอร์ไลน์เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง มีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆทุกท่านเลยนะครับเนาะ นี่นี่ครับ พระกุเก่าไม่ทราบที่นะ เอา สามร้อย บาทครับพี่ๆ รายการต่อไปครับ เป็นพระพิมพ์สามเหลี่ยม หรือเป็นพระเนื้อดินนะครับ มีชื่อว่าพระนางพญา นี่ครับโอ้โหองค์นี้เม็ดดินเม็ดแร่ชัดมากครับสวยองค์นี้นะครับนี่เม็ดดินเม็ดแร่ชัดมากๆเลยแต่ผมไม่แน่ใจพิมพ์นะองค์นี้จะเป็นพิมพ์ เนี่ยครับพิมพ์สังคติพิมพ์เทวดายังไงผมไม่แน่ใจนะหรือพิมพ์สังคตินะลักษณะ จะเป็นองค์พระท่านนั่งสมาธิข้างหนึ่งนะอีกข้างหนึ่งจะ ปล่อยแขนแบบนี้นะครับพี่ๆเนี่ยครับสวยงามมากครับองค์นี้จะเป็นพระเนื้อดินครับเม็ดดินเม็ดแร่ชัดมากครับบริเวณใต้ฐาน นะครับองค์นี้พี่ๆท่านใดสนใจถูกใจ น้องขอในราคาที่สองร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดถูกใจทักไลน์หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง ได้เลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับรายการที่สองนะครับผ่านไปแล้วครับสองรายการ อี พี ที่สามของเราวันนี้พระเครื่องราคาไม่แพงนะครับเพราะได้เหมามาไม่แพงครับพี่ๆองค์นี้รายการที่สามจะเป็นพระพิมพ์สามเหลี่ยมเนื้อผงสีขาวออกน้ำตาลแบบนี้ครับองค์นี้จะเป็นพระพุทโธน้อยวัดอาวุธนะครับบริเวณด้านหลังจะมียัน เป็นแนวตั้งแบบนี้ครับพี่ๆนะครับนะจะเป็นพระแม่ย่าบุญเรือนตรงบุญเติมนะครับเป็นพระพุทโธน้อยวัดอาวุธนะครับลักษณะได้เลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยครับพี่ๆรายการที่สามนี้เป็นพระผงเนื้อสีขาวออกน้ำตาลนะครับนะนี่ครับโอ้โหองค์นี้เลี่ยม เก่ามากครับองค์นี้จนพลาสติกเหลืองหมดแล้วครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะพี่ๆท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับสนใจนะองค์นี้รายการที่สามน้องขอที่ราคา สามร้อยบาทครับพี่ๆสนใจทักไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆนะหรือใจร้อนโทรได้เลยนะครับพี่ๆโทรได้เลยสอบถามได้เลยนะครับ อี พี ที่สามรายการที่สามนะครับนี่ครับนี่ สวยงามมากครับ นี่ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ให้น้องด้วยนะครับเนาะช่องวินวินพระเครื่องนะครับเนาะมาแบ่งปันพระเหมาพระบ้านนะครับเนาะที่ได้มาก็มาแบ่งปันกันในราคาหลักร้อยไม่แพงนะครับนะรายการที่สี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระเนื้อดินพระกุ ลำพูนนะครับเนาะองค์นี้จะเป็นพระรอดนะครับนี่องค์นี้จะเป็นเนื้อออกสีน้ำตาลเข้มๆนะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์มีหน้ามีตานะครับเป็นพระปางนั่งสมาธิแบบนี้พี่ๆนะครับสวยงามมากๆครับองค์นี้จะเป็นพระเนื้อดินครับ นี่ครับได้มาทั้งตลับเลทแบบนี้เลยครับพี่ๆโอ้โห สวยงามมากๆครับองค์นี้เป็นพระรอดนะครับองค์นี้พระรอดลำพูน นะครับบริเวณด้านหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้เลยครับพี่ๆ ลักษณะจะโค้งๆนิดนึงนะครับลักษณะดินจะโค้งๆนิดนึง นะครับ สนใจนะครับขอชมรูปเพิ่มเติมได้นะครับองค์นี้พระรอดนะครับรายการที่สี่ขอในราคาที่สามร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดแคปรูปส่งมาที่เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆเหมือนเช่นเคยครับ รายการที่สี่ผ่านไปครับผม รายการที่ห้าครับจะเป็นพระปิดตานะครับ นี่ครับปิดตา หลวงปู่เฮียงนะครับนะนี่ สวยงามมากครับองค์นี้จะเป็นพระปิดตาลงรักเก่าๆแห้งๆเลยครับ นี่ครับโอ้โหพี่ดูรักนะครับแห้งๆเลยองค์นี้ นะครับสวยงามมาก เลี่ยมโบราณนะครับเลี่ยมเป็น คล้ายๆจะเป็นเงินแปะตังนะครับบางๆนะไม่ไม่หนามากองค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เฮียงนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับพี่ๆรายการที่ห้า นี่ครับโอ้โหสวยงามมากครับองค์นี้พี่ๆท่านใด ชื่นชอบในพระปิดตาหลวงปู่เฮียงนะครับนะบริเวณด้านหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนตาข่ายผ้านะครับนะ สานกันไปกันมาแบบนี้นะครับพี่ๆนี่ครับองค์นี้จะเป็นพระปิดตา สวยงามมากๆครับพี่ๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับพระปิดตาองค์นี้ขอในราคาที่สามร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจทักไลน์แล้วครับหรือโทรมาได้เลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆองค์นี้ขอสามร้อยบาทครับสวยงามมากครับองค์นี้จะเป็นพระผงนะ คุกลักนะครับเก่าๆเลยพี่ๆสวยงามสวยงามมากๆครับนี่รายการที่ห้าครับรายการที่หกนะครับองค์นี้ เป็นอีกรายการหนึ่งที่อยากนำเสนอเลยพี่ๆนะครับรายการที่หกนะครับจะเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญเสมาเนื้ออัลปาก้านะครับด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับองค์นี้พระได้แกะตลับมา สวยงามมากครับขออนุญาตส่องด้านหลังก่อนนะครับโอ้โหองค์นี้จะเป็นพระ นี่ครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเป็นเหรียญเสมาผมไม่ทราบปีนะ นี่ครับแต่พระสวยงามมากครับ บริเวณด้านข้างนะครับองค์พระครูวิสัยโสพลทิมจะมีอักขระยันต์นะครับอยู่บริเวณรอบๆนะครับนี่ครับเส้นสายฝนขนแมวคมมากครับจมูกโด่งๆเลยพี่ๆ บริเวณด้านล่างนะครับจะมีชื่อนะครับพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมนะครับโอ้โหองค์นี้ เส้นสายลายยันนะครับเส้นสายฝนขนแมวคมมากครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ บริเวณด้านหน้านะครับจะเป็นองค์หลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับสวยงามสวยงามมากๆครับ นี่ครับเขียนว่าวัดช่างให้นะครับองค์นี้ นี่ครับ เส้นจีวรนะครับราชประคตนะครับ นี่ครับอักขระยันต์คมมากครับตัวหนังสือ นะครับสวยงามมากองค์นี้น้องขอในราคานะเหรียญนี้นะครับขอในราคาที่แปดร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับทักไลน์หรือโทรพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ๆนะครับองค์นี้ไม่ต้องเกรงใจนะครับมีราคาตัวเลขชอบถูกใจเท่าไหร่ทักมาได้เลยครับพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆรายการแบ่งปันทุกท่านเลยครับพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญเสมาอัลปาก้า หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับเลี่ยม กันน้ำนะครับใส่ตลับเพิ่มเติมนิดนึงนะสวยงามมากครับองค์นี้ขอแปดร้อยบาทครับพี่ๆ รายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่หกครับ องค์นี้จะเป็นพระเกจิจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับนี่ โอ้โหองค์นี้จะเป็นพระหล่อโบราณนะครับมียาขัดเดิมๆ ตามซอกนะครับสวยงามมากครับองค์นี้พี่ นี่ครับโอ้โหจะเป็นองค์พระหล่อนะพระหล่อโบราณหลวงพ่อทบ นะครับวัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับองค์นี้เป็นยาขัดแดงๆนะครับนี่สวยงามมากครับองค์นี้พี่ๆเป็นพระหล่อโบราณนะนี่ครับเป็นลักษณะประคำ บริเวณองค์พระท่านนะครับนี่ นี่ครับ มีสะเก็ดไฟนะครับนี่ครับจากการหล่อนะ องค์นี้นะครับ สวยงามมากๆครับเป็นพระหล่อโบราณครับสไตล์พระหล่อโบราณ บริเวณใต้ฐานนะครับนี่รอยเก็บแต่งแทงตะไบนะครับนะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับสวยงามครับ องค์นี้พี่ๆท่านใดสนใจนะครับรายการที่เจ็ดนะครับน้องขอที่ราคาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดถูกใจแคปรูปทักไลน์มาได้เลยนะครับหรือใจร้อนโทรได้เลยครับพี่ๆยินดีรับใช้บริการพี่ๆทุกท่านมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับฝากกด ติดตามมาให้น้องด้วยนะครับพี่ๆหลวงพ่อทบนะครับ รายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นพระ รูปเหมือนปั๊มพิมพ์เตารีดนะครับหลังหนังสือนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อทองแดง ลมดำเนื้อทองเหลืองลมดำขออภัยนะครับพี่ๆนี่สวยงามมากครับ จะเป็นลมดำสนิทเลยครับพี่ๆนี่องค์นี้ครับ บริเวณด้านหลังนะครับจะเขียนว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ <coughs> มีอักขระยันต์นะครับ นี่ครับ เป็นหลัง